สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ พ่อนนท์ไปห้องพักแล้วครับ หลังจากกินข้าวอยู่นี่เรียบร้อย เตรียมตัวพักผ่อนครับ มื้อแลงพ้อกันอยู่บ้านหนองคำครับ ตำบลน้ำคำ อำเภอเมืองศรีสะเกษ
ถ้าสิตำซั่วหรือว่าตำอิหยัง ลองทอดเบิ่งก็ได้จักถุง
เออ เอาแหน่จักถุงทอด
ถ้ามันแซ่บมื้อหน้าเฮาค่อยสั่งเพิ่น หรือว่าเพิ่นสิมีมาขายแค่มื้อเดียว
บ่ มันมาเรื่อยๆ อยู่
ขายมื้อเดียวแล้วเลยแม่นบ่
อิหยัง ปลาบ่
ขายมื้อเดียวเบิดเลย
ไปทอด มันก็ต้องแบบนี้ จักบาททั้งเบิด บักส้มนำ ส้มเขียวหวานนำแหน่
บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ
เอาสองถุง หวานบ่หรือส้ม
ควายงัวกำลังออกคอก
เพราะว่าหวานมีกินส้มซ่าทุกคนเลยเนาะ บักนี่บ่ กะซื้อไปกินแล้วก็ฮู้
โด ลาดตระเวนละโด
ดอกงามงามพี่น้อง ตัดแต่งกิ่งมันไว้เรื่อยๆ เนาะ
ให้เพิ่นนำถุง
บ่ให้มันออกมาทางถนน ทางรถเพิ่น พี่โดสำรวจพื้นที่ แล่นอ้อมบ่อ
ตาตัวผู้เต็มอยู่
สิได้เตรียมตัวพักผ่อน นอนครับ หลังจากไปตลาดมา ไปตลาดมาเฮ็ดกับข้าวกินเรียบร้อยก็สิได้พักผ่อนครับ น้ำเต้าหู้คือบ่มีคนกินนี่ บักหลายถุงเลย เตรียมแกงหน่อไม้ ต้มปลา ต้มปลาต้มไปเรียบร้อยแล้ว พ่อนนท์ก็กินข้าวเมือ
เอาผู้ละจาน
เอาผู้ละจานก่อนนอน
นี่ว่าไปเบิ่งรถของพ่วง
ลายเห็นดูเลยได้ดิ
ไปย่างไปเบิ่ง
บ่ มัน
เออ มีหยัง
พอดีเฮาซื้อของมาจากตลาดเลย ก็เลยบอก
มันคนละบรรยากาศกับรถพุ่มพวง
ไม่กินละบ่นะบ่ฮู้
ซื้อมาให้กินดิ
กินติ เดี๋ยวมันเย็นบ่แซ่บเด้
กินอุ่นๆ นี่ครับ
เต้าหู้เขาต้องกินอุ่นๆตั่ว
เขาไม่ได้แถมหลอดมา เขาไม่ได้แถมหลอดมา
เต้าหู้ไข่กบ
โอ้ยมันใจแห้งเบิ่ง TikTok แล้วเหนื่อยมาก
อันนั้นถ่ายว่าหั้นเอาไปลงไส หึ TikTok บ่ มื้อนี้พ่อชิตาบ่อยู่ครับ มื้อแลงนี่ข่าวว่าเพิ่นสิกลับมาอยู่ ปลาตะเพียนกำลังขึ้นเลย กำลังงามเลยปลาตะเพียน
เนี่ยกำลังไกวมาใส่
<laughs> กำลังก่อย เฮียวานทีเดียวเตรียมเหียเลยนะ ขึ้นลายเลย
แต่ว่าคนเหรียญมันก็ยังบ่ตายนะ แสดงว่ามันทน
ใส่ ขี่บ่
มันก็ตรงงามแท้ เออ มันรอเราเอาการเลย
บุญรอด
หมูยาหมู
มันแม่นลูกบักโดบ่นี่ มันคือสีบ่คือบักโด
คืองามแท้
มันติดแม่มัน
หึ
มันติดแม่มัน
ไปนอนอยู่ในห้องแอร์นะห้อง
แต่ว่าหน้าตามันคือโดอยู่เลยเนาะ หน้าตาคือโดอยู่
ตีนเตินมันนะ
เอามาเลย
มันได้แม่เนาะ
แต่สียังติดแม่
เออตีนมันเป็นสีขาว
โอ้ยเบิ่งติ
กะขาวกันเนาะ
มัน
แบบงามเลย
เขาเรียกว่าตีน
อุ้ยตามันเป็นแบบคือสีฝรั่งนี่
อันหมองดั้งหมองดั้งก็ขาวหมองหางหางก็ขาวตัวนี้ หางดอก
เออ
มันครบข้างหน้า เราเรียกว่าปากคาบแก้ว
เออ ลูกบักโด
แกขีดตาออกเนี่ย
หน้าแดงหางดอก
บอกหามึง
แต่ว่าหน้าตาคือโดอยู่เดะล่ะ
เอาขีดตาออกเนี่ย กูเล่นบ่
เอาออกมาทางพี่เบิ่งล่ะ
เนี่ยมันเนี่ย
เอามาเบิ่ง
ไม่ต้องห่วงดอกถ้ามีคนเล่นนำมัน
โด
เอ้าอันนี้มาตัวใหม่บ่นี่
มักเล่น
อ่านี่แหละบุญรอด
ลูกโดเด้นี่
มันตกน้ำตายเลยได้พอเทื่อหนึ่ง
อ๋อ
แล้วไปหาหมอ
ลูกโดเด้นี่
ฟื้นขึ้นมาแล้วมันก็เป็นเนี่ย
แม่นบ่
แม่น
ลูกบักโดแท้เลย
ลูกบักโดแต่ว่าแม่มัน
แม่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 
มันได้แม่มันมันเลยเป็นสีนี่นะ
แม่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 
อ๋อ
ที่จริงนั่น
แม่
หมาใส่ถุงเท้า
งามเด้
อุ้ยจมูกมันสวยมากเลยอ่ะ
ผสมกับตัวดำไอ้ดีๆนี่โอ้ยออกมางามเลย
มันงามเด้ บุญยอด
หน้าดอกหางแดง
บุญยอด บุญยอดบุญยอดบุญยอด
แต่ว่า หม้องดังก็ขาว
อืม
หางก็ขาว ตีนก็ขาว
เบิ่งลิ้นการบ่
ขาว
บอก
ขาวแต่ปลายตีนน่ะ
ตาฝรั่งนั่นน่ะ
แม่นตาฝรั่ง
หมายังคืองามแท้ แบบงามเลย
ลูกโด
ตาฝรั่ง
หน้าตามันคือโดอยู่เดะ
ตั้งชื่อให้บุญรอดเลยใช่ไหมบุญรอด
แต่สีบ่คือ
เขาเบิ่งกันจั่งใดว่าหน้าตาคือกันหมามันก็หน้าคือกันอยู่แล้วบ่
อ๋อเบิ่งก็รู้
<laughs> อุ๊ยขี้โพนออก ฮะ ขี้โพนออก
แต่ละโดไปทางไหน โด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 
โดไปกลางทง
ได้วะ
แม่ไปกลางทุ่งนาแล้ว
คุณ
ได้ยินเสียง
กลางทง
โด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 
ไปแล้ว เข้าบ้านแล้ว
แม่เบิ่ง
เข้าบ้านแล้ว
เดี๋ยวเด้อ
มาแล้ว โดมาแล้ว
ไปหาน้อง
อ่านคือกันบ่เบิ่งมันคือกันคือหยัง
หาลูกชายลูกชายลูกชายโด นี่กันเด้
โดหยอกดีเด้
ตอนรับทุกคนเลยโดนี่ตอนรับได้กลับมาใช่ไหม
โดมันหยอกดีตัว
พูดจากภาษาเด้อคุณรอด มันนบเปลี่ยนแล้วเด้อ
โอ้มันเข้าไป2-3มื้อมันใหญ่เลยเนาะบุญรอด
มักแต่สีหม้องตีนมันนะกับหม้องอันนั้น
บุญรอด
มันการออกต่างหาก
กระต่ายหนูแหมมันเป็นอันนั้นนะ
กระต่ายมันเป็นคือ
ต้องเอามันไปหาหมอ
อิหยังนะ คือ
เชื้อรา
เชื้อราเชื้อหยังในหูในหยัง
เบิ่งบักดุกดิ บักดุกดิก มีของมาฝาก
ดุกดิกอะ
ม่วงสิ
ใหญ่กว่าเก่าบักหลายเลยเนาะดุกดิก เฒ่าแล้วบ่
โตอยู่บ้านแพงพุ่นน่ะยังไง
แต่ก่อนก็หาหมอดีคักเดี๋ยวนี้แข็งแรงแล้ว
ดุกดิก
สุดยอดไปหาหมอ
อันนี้บ่ได้เขาบ่ได้ป่วยเพื่ออะไรกันบ่คนเอง
บ่
ว้าย
แต่กี้หาหมอเบิดหลายหมื่นแล้วเด้ดุกดิก
เป็นเขาโรงพยาบาลดูอยู่ตอนนี้
เข้าโรงพยาบาลดู
แพงคนอยู่ที่โรงพยาบาล
ใส่ตอนนี้เจ้ามาเที่ยวดึกอีกนิดนึง
บ่ได้ลงแค่นำเขาดอกดุกดิก
อยู่เป็น
บ่ได้เล่นน้ำเล่นในคือดึกโดเด้
ดุกดิกเบิ่งผู้ใดนี่แฝดดุกดิกเด้นี่
โดม่วนกว่าหมู่ ร้อนก็กระโดดน้ำล่ะโด
พูดเดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง
ดีดีคือกัน
นี่ถ้าปล่อยมานี่สุดยอดอ่ะ
มันเป็นอิหยัง
เล่นน้ำดี
กะโลกกะล้นนี่
เอา วันนี้ผม
ที่กะโลกะโล
สิรับบ่บัดนี้มันเศร้าแล้ว
เหม็นน่ะมันบ่อาบน้ำ
พ่อก็ได้ทำนี่แหละมาก็ได้งีบหนึ่งก็ได้ทำนี่ก็นั่นแหละตอนนี้ก็นอนหลุดมาลองมาแนง
บรรยากาศยามมื้อเช้า งัวควายก็ออกคอกแล้วครับ
ขนาดหนาวที่มาบางช่วงมกราก็อู้ย ใส่เลย ไอ้นี่บ่ที่ว่าตัวมันบีบีได้นะ <laughs>
มื้อแลงครับ พ้อกันอยู่บ้าน หนองคำ
บุญรอดบุญรอดบุญรอด
ตำบลน้ำคำครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ
บุญรอด
อยู่ใกล้ๆเมืองครับ
พูนไปเล่นร้านนะ
แถวๆพระธาตุเรืองรองครับออกไปหั่นน่ะ
บ่ไกลเป็นบ่พี่
หน่อยหนึ่ง บ่
ประมาณ20
ออกจากเมืองไปหน่อยหนึ่ง
กรอบนอน
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งดุกดิกข้าวนะครับพี่น้อง
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง ลำเพลิน Official พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ สวัสดีครับ
เราไปเช็ดหน้าก่อน